โยสึสึเมะผีนกกระจอกราตรี โยสึสึเมะเป็นภูตผีประเภทนกของดินแดนอาทิตย์อุทัยที่หาตัวพบได้ยากมาก มันมักจะมาปรากฏตัวให้เห็นในบริเวณชิโกกุและจังหวัดใกล้เคียง โดยที่มันนะจะออกหากินในตอนกลางคืน ใกล้ๆกับเส้นทางสัญจรบนภูเขาที่ห่างไกลหรือไม่ก็บนถนนในป่า โดยที่ลักษณะภายนอกของโยสึสึเมะนั้นก็จะเหมือนๆกับนกกระจอกบ้านๆทั่วไปนี่แหละ เพียงแต่มันจะรวมตัวกันเป็นฝูงใหญ่ และมักจะพากันส่งเสียงร้องเจียวจ้าวจอกแจกจอแจจนดังลั่นเป็นอย่างมากเลย พอๆกับนกเอี้ยงขี่หมาแถวๆบ้านแอดนี่ละ ที่ก็หนวกหูเป็นบ้าเลยอะนะ กล่าวกันว่าโยสึสึเมะจะปรากฏตัวต่อหน้าต่อตาของนักเดินทางในตอนกลางคืน พร้อมกับรวมฝูงกันบินวนเวียนอยู่รอบๆตัวของนักเดินทาง ซึ่งปรากฏการณ์อันผิดธรรมชาติที่แสนจะน่าขนหัวลุกนี้ มันก็จะได้ทำให้นักเดินทางเนี่ยตกกระจายและเกิดความหวาดกลัวเป็นอย่างมากเลย กลัวมันอือใส่นะสิ <laughs> ล้อเล่นครับ
แต่โยสึสึเมะ
มันก็จะไม่ทำอะไรมากไปกว่านั้นหรอกนะครับ มันเพียงแค่มาให้เห็นอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็บินจากไปประมาณว่าแค่มาโชว์ตัวนะ อย่างไรก็ตามก็เชื่อกันว่าการปรากฏตัวของพวกมันนั้นคือสัญญาณของความโชคร้าย และมันก็จะนำพามาซึ่งความชั่วช้าเลวทรามต่ำช้าเกินไปเกินไปละ จะนำพามาซึ่งความชั่วร้ายความโชคร้ายต่างๆนานาสารพัดสารเพเททับกัน มาสู่ผู้คนที่ถูกพวกมันรุมล้อมนั่นละ ในบางครั้งโยสึสึเมะจะเป็นที่รู้จักกันภายใต้ชื่อของทาโมโตะซุซุเมะหรือนกกระจอกแขนนั่นเอง ซึ่งก็ว่ากันว่าการปรากฏตัวของพวกมันจะเป็นสัญญาณที่ช่วยบ่งบอกให้รู้ว่าในบริเวณนั้นมีหมาป่าหรือว่าภูตผีแฝงตัวอยู่อย่างเช่น โอคุริอินุผีสุนัขย่องตามนั่นแหละพี่น้อง แต่สิ่งที่น่าแปลกในการปรากฏตัวของทาโมโตะซุซุเมะหรือว่าโยซุซุเมะนั้น ก็คือว่าจะมีเพียงแค่นักเดินทางเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถมองเห็นการปรากฏตัวของพวกมันได้ ถึงแม้ว่าในการเดินทางนั้นจะไปกันเป็นกลุ่มใหญ่หลายๆคนก็ตามที และสำหรับผู้ที่พบเห็นนั้นก็ต้องถือว่าซวยสุดๆล่ะครับงานนี้ และก็ยังเชื่อกันอีกว่าถ้าหากพวกมันสามารถเข้าไปในแขนเสื้อของนักเดินทางได้แล้วเนี่ยก็ซวยซ้ำซวยซ้อนกันเลยล่ะครับ ดังนั้นในการเดินทางนักเดินทางจะทำการปิดแขนเสื้อไว้เป็นอย่างดีเลย เพื่อเป็นการป้องกันเมื่อต้องย่ำไปในเส้นทางหรือว่าพื้นที่ที่มีพวกนกเหล่านี้อาศัยอยู่ สำหรับในส่วนของการป้องกันตัวจากการรุกรานของโยสึสึเมะนั้น เหล่าชาวบ้านในบางท้องถิ่นเขาก็จะมีบทสวด ขณะเดินทางในตอนกลางคืน เพื่อเอาไว้ป้องกันตัวเองจากการเผชิญหน้ากับโยสึสึเมะ ที่ก็มีเนื้อความว่า จี้ชี่ชี่เรียกนกนะ บางทีมันต้องการกิ่งไม้ ถ้ามันไม่ต้องการให้ตีมันด้วยกิ่งไม้สักอัน ถ้าสมมุติว่าเราไปกันสองคนก็ให้อีกคนหนึ่งสวดว่า จี้จี้จี้ เรียกนก ได้โปรดพัดเร็วๆนี้สายลมศักดิ์สิทธิ์แห่งอิเซะ นี่แหละครับบทสวดที่ว่า โอ้ย สวดแล้วรู้สึกว่า มึนหัวสุดๆเลย ใช่ไหมล่ะครับ นายท่าน